สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถ่ายรถตู้นะครับ เหมือนเดิมครับ ก็เป็น Toyota นะครับ LH 112 ครับ ตาหวาน โรงงานนะครับ นี่ คันนี้เป็นทะเบียนลำปางนะครับ แล้วก็ดูด้านหน้านะครับ ดูทรงครับ ซ้ายขวา ผมลบรถก่อน ดูด้านซ้ายก่อนครับ ด้านซ้ายก็ทรงยังดีอยู่ครับ คันนี้ก็มีล้อแม็กเนาะ ด้านขวา หลังคาครับ คันนี้กระจกใสนะครับ จะเห็นเบาะข้างใน ไม่มีฟิล์มนะครับ ด้านท้าย ด้านซ้าย ในห้องเครื่องผมเปิดเครื่องให้ดูก่อน ห้องเครื่อง คันนี้ก็จะเป็น 2L ดีเซล มีพวงมาลัย power นะครับ อันนี้บอกไว้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ อันนี้ขอยกไว้ก่อนเนาะก็มีแบตอยู่ตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ คันนี้เจ้าของเดิมเขาจอดไว้นะครับรถไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ2 ปี 3 ปีนะครับ ฝุ่นๆหน่อยฮะแต่ว่าผมก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เบาะข้างหลังใหม่อยู่เลยนะเนี่ยเจ้าของเขา ไปหุ้มมาใหม่นะครับ3 แถวข้างหลังนะฮะ ก็จะมีแต่ข้างหน้าเขาไม่ได้หุ้มมาแล้วก็จะมีขาดตรงนี้นิดนึงแล้วก็ คอพวงมาลัยปรับได้นะครับ ปรับขึ้นลงได้ นะฮะแล้วก็ เรือนไมล์วัดความเร็วนี่ขึ้นยกเว้นอันนี้อันเดียวนะครับ วัดรอบนะครับอันนี้ก็ใช้ได้นี่ใช้ได้นะครับเปิดให้ดู แอร์ก็มีลมออกนะครับ หน้าข้างหน้าเนาะ แล้วก็มีพวกเครื่องเสียงอะไรเงี้ยนะฮะ ไฟเลี้ยวขวานะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับไฟหน้าติดนะครับ แล้วก็ไฟพาหมากใช้ได้นะครับที่ปัดน้ำฝน ที่ปัดน้ำฝนขึ้นแค่ด้านซ้ายด้านเดียวนะครับ อันนี้ผมก็จะขายราคาบ้านๆนะครับก่อนไปเก็บงานเนี่ยก็ ไปดูตรงนี้นิดนึงครับ ที่ปัดน้ำฝนเนาะอาจจะสตาร์ทให้ดูนะครับ เครื่องก็ เดินนิ่งอยู่ครับ ประตูแล้วยังสวยแต่ก็ตรงนี้มีนิดนึงนะครับมีเนี่ยขูดมั่งหน่อยนึงครับแต่ว่าพื้นตรงนี้ยังดีอยู่ เห็นปะมันจะมีตรงนี้นิดนึง นี่ก็ต้องไปแก้ไขเอานะครับแต่ว่าสีอะไรยังดูดีอยู่ จะมีตรงนี้ ซีดๆกับเขาหน่อยนึงนะเห็นปะ ไฟหน้าติดนะครับ ประตูครับ พื้นเนี่ยพื้นยังดีอยู่นะ แล้วผมก็ขับมาแล้วก็ถ่ายเลย ให้ดู เครื่องยังไม่ไอเลยนะครับ เครื่องยังแน่นอยู่เลยนะน้ำก็ไม่ดัน ก็ฝาแห้งครับคันนี้ ก็ รถเขาไม่ได้ใช้งานนะผมน่าจะซื้อคันใหม่ แล้วคันนี้ก็ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวผมปิดนี้ก่อน เดี๋ยวจะขับให้ดูนะครับ ก็คันนี้ก็จะขายถูกๆนะเอาไปต่อภาษีใช้งานได้ ท้าย นี่มีเบาะตรงนี้มาเบาะเสิร์ฟ ฝ้าอะไรก็ยังสวยอยู่นะเห็นปะ ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยหนูกัดอะไรเลยนะ ก็เบาะ เหมือนเบาะจะใหม่นะ ฝาท้าย โช้คฝาท้ายใช้งานได้นะครับแต่เราต้อง ขึ้นมาเปิดข้างบนเนาะ นี่จะมีที่ดึงตรงนี้ครับ มา ก็เหมาะสำหรับใครที่จะไปขายของตลาดนัดครับ เครื่องดีเซล น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับ โอ้ฝาท้ายไม่ได้ ปะไม่มีควันขาวไหลเลยนะ มียางอะไรด้วย ไฟท้ายนี่ผมใส่ให้ใหม่นะที่แรกของเขามามันจะซีดๆหน่อยครับ ซื้อใส่ใหม่คู่หลัง แต่ก็มีโดนนะ นี่เจ้าของเก่าเขาแตะตรงนี้มาหน่อยนึงนะครับเนี่ย ประมาณ ครึ่งฝ่ามือเราเนี่ย ส่วนตรงนี้ก็สีไม่ค่อยสวยนะครับตรงนี้อันนี้เราก็ไปเก็บงานพ่นเอาก็ได้ครับง่ายๆ เพราะว่าตรงนี้เป็นพลาสติก ที่มันเก่าแล้วสีมันร่อนออกครับ นี่แต่ทรงอะไรยังดีอยู่นะแต่ผมขับให้ดู เนี่ยเครื่องก็เงียบ ได้ล้อแม็กด้วยครับชุดนี้ ก็จะมีไปเก็บงานเนี่ยครับ อันนี้ที่มันไม่ขึ้นให้ แล้วก็ ต่อภาษีครับแล้วก็ไปตั้ง ศูนย์ล้อเอาครับแต่มันก็ขับได้นะ แต่ต้องตั้งศูนย์หน่อยเพราะรถมันไม่ค่อยได้ใช้นานครับนี่ผมบอกก่อน อ่ะเดี๋ยวขับไปดู เปิดกระจกมา เบรกมือก็ใช้ได้นะครับมีไฟเบรกมือบอกเลยนะเห็นปะ ถ้าเราเบรกมือลงปุ๊บมันก็จะไฟก็จะหาย อันนี้เป็นกระจกมือหมุนนะครับแล้วก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจเขายังไงแต่ว่าไฟมันยังโชว์บอก อ่ะ พวก เกน้ำมันเกความร้อนก็ขึ้นนะครับอันนี้ก็ขึ้นนะ เรือนไม้เนี่ย คาร์ดก็แน่นนะ เดี๋ยวผม ปิดอันนี้ไม่สนิท เดี๋ยวก่อน เบาะไม่สนิท ออกมากล้องแป๊บนึงครับ ขอผมอะไรนิดนึง ได้นั่งสบายหน่อย โอเคครับ ก็ถ้าใครสนใจก็มาลองขับดูก่อนได้ครับรถจอดอยู่ที่จังหวัดตากนะครับ อำเภอเมืองนะ ถ้ามาไม่ถูกก็ ปักหมุดที่ไทยวัสดุครับไทยวัสดุสาขาตากผมก็อยู่ฝั่งตรงข้าม ก็จะมีร้านกาแฟ เล็กๆอยู่ข้างหน้าเนาะ ก็วิ่งไป อยนะคันเนี้ย ช่วงล่างมันก็ยังไม่ดังนะ เกียร์ก็ไม่หลุดนะครับ เราขับเรื่อยๆได้ครับ อันนี้ผมขายราคาบ้านๆนะ หลักหมื่นครับ เดี๋ยว รถหลังตามมาเดี๋ยวผมลองเหยียบให้ดูนะสั้นๆนะ แล้วรถมันก็ไม่ได้ส่ายนะ มันก็ขับปล่อยพวงมาลัยได้นะ ก็ร้อยนิดๆได้อยู่ครับ อ่ะ ถ้าใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 080-845-8384 นะครับ รถจอดอยู่ที่จังหวัดตากนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ